E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดย สี่สิบ ปี ปตทสผสร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
เมื่อสักครู่นี้มีคุณผู้ฟังถามว่าการที่เราต้องอยู่กับเจ้านายที่อาจจะพูดไม่เพราะหรือใดๆก็แล้วแต่มันไม่ถูกถูกไม่ถูกใจเราก็คุยกันไปแล้วนะคะว่าทางหนึ่งคือเราก็ต้องใช้ professional ที่เราอาจจะต้องขุดมันขึ้นมาแล้วค่ะคุณผู้ฟังฟังแต่คอนเทนต์กับอีกอันหนึ่ง ใครสักคนกล่าวไว้อ่าทวีตเอาไว้ว่า อย่าลาออกจากงานเพียงเพราะไม่ชอบหัวหน้า ให้อยู่จนหัวหน้าเป็นฝ่ายลาออกเพราะไม่ชอบเราว้า นี่คือความหวังใหม่กันเลยทีเดียว ไปให้สุดและหยุดที่ตรงไหนก็ไม่รู้ขอให้ทุกคนโชคดีบางทีเราก็มีคนที่ชอบบ้างไม่ชอบบ้างจริงๆคนในบ้านเราบางทีเรายังชอบกันยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ได้เลยคุณผู้ฟังเอ้ย แต่กันนั่นแหละเพราะเขาคือคนในบ้านไงอันนี้คือคนนอกบ้านก็ขอให้ทุกคน ถอนหายใจลึกๆแล้วก็หายใจเข้าออกแล้วก็เดินแยกกันออกมาดีกว่านะคะตอนนี้มีข่าวบอกว่าแบงก์ชาติสั่งแบงก์คุมโอนเงินชำระเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อวันสกัดมิจฉาชีพหลอกนะคะเขาบอกว่าชี้ยอดหลอกเนี่ยถูกหลอกผ่านแบบแบบมิจฉาชีพยังคงพุ่งเขาก็เลยเตรียมออกมาตรการลดความเสียหายจากการถูกหลอกโดยการให้แบงก์กำหนดการโอนเงินหรือชำระเงินขั้นต่ำไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อวัน ซึ่งก็ต้องดูกันนะคะว่าหลายๆครั้งมันก็โอนมันเกิน ห้าหมื่น อยู่แล้วแล้วมันจะไปยังไงต่ออันนี้คือเขาเกริ่นไว้ก่อนเดี๋ยวก็คงไปต้องไปอ่านในรายละเอียดอีกทีเพราะฉะนั้นพอพูดถึงเรื่องเงินค่ะคุณผู้ฟังอันนั้นคือส่วนหนึ่งที่เราต้องเฝ้าระวังแล้วเราต้องปลอดภัยกับชีวิตและอีกอันหนึ่งเราต้องเพิ่มค่ะคุณผู้ฟังเราต้องเพิ่มเงินฝากที่มีแต่ได้กับได้ได้ทั้งดอกเบี้ยและได้ทั้งความคุ้มครองกับเงินฝากเผื่อเรียก Protect Life Double Plus จากธนาคารออมสินที่ให้คุณได้ทั้งออมเงินและได้รับความคุ้มครองชีวิตจากอุบัติเหตุสูงสุด ยี่สิบ เท่าของยอดเงินฝากคงเหลือในบัญชีสูงสุดไม่เกิน สิบ ล้านบาทต่อรายและคุ้มครองชีวิตจากอุบัติเหตุจาก จักรยานยนต์คุ้มครองสูงสุด ยี่สิบ เท่าของยอดเงินฝากคงเหลือในบัญชีสูงสุดไม่เกิน สอง ล้านบาทต่อรายในวงเล็บ ไม่คุ้มครองผู้ที่ใช้จักรยานยนต์ในการปฏิบัติงานเป็นประจำเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง หนึ่ง บาทและไม่จำกัดวงเงินรับฝากสูงสุดรับดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษีระยะเวลาคุ้มครองคือ สิบสอง เดือนฝากได้ตั้งแต่อายุ สิบห้า จนถึง หกสิบเก้า ปีนะคะคุณผู้ฟังสนใจเปิดบัญชีได้เลยที่ธนาคารออมสินทุกสาขาได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้หรือจนกว่าธนาคารจะมีอะไรล่ะธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ จี เอส บี Contact Center พูดพร้อมกันว่า หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศนะคะเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย อาหารแมวคานิว่า ถูกใจคนรู้ใจแมว และโปเต้ปาปริก้า คอนเน่ กรอบอร่อย สนุกไปด้วยกัน
พรุ่งนี้เจอกันค่ะ พุททอล์กพุทโธสามดีเจเผือกเติ้ลแล้วก็หอมพร้อมๆกับอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มโปเต้ปาปริก้าคอนเน่กรอบอร่อยสนุกไปด้วยกันค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
เตรียมส่งคุณผู้ฟังกลับบ้านนะคะ หลายคนอาจจะบอกว่าไม่ค่อยคุ้นเลยอะปกติแล้วฟังเพลงผ่านแอปพลิเคชันก็จะเปลี่ยนชื่อเพลงไปได้เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ต้องขอโทษด้วยอาจจะขัดข้องสักนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่ายังไงซะเราก็พยายามบอกชื่อเพลงตามหลังกันอยู่แล้วนะคะสำหรับเมื่อสักครู่นี้ที่เราเปิดกันไปเอาว่าคุณผู้ฟังน่าจะคุ้นกันดีกับตลกร้ายนะคะ และต่อกันที่แบชชตี้เดี๋ยวตอนที่อ้อมจะส่งคุณผู้ฟังกลับบ้าน แน่นอนก็จะเป็น list ของทิกเกอร์นะคะ Perses นะคะปัน รวมไปถึงคุณเบนชลาทิศซึ่งมันมีความคละกันมากคุณผู้ฟังขอมาบางคนจะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาคุณเบนชลาทิศ ไปอยู่กับปันและ Perses ได้ไหม ลองฟังกันดูค่ะคุณผู้ฟัง playlist ท้ายชั่วโมงชั่วโมงนี้ก่อนจะส่งคุณเข้าหกโมงเย็นนะคะ ดูแลตัวเองเยอะๆ ขับรถกลับบ้านด้วยความปลอดภัย หรือว่าคุณจะใช้เส้นทางไหนเดินทางอย่างไรก็แล้วแต่ ขอให้คุณถึงบ้านปลอดภัย และไม่เจอคนใจร้ายบนท้องถนนทำอะไรให้คุณรู้สึกขุ่นเคืองก็แล้วกันนะคะพรุ่งนี้เจอกันเหมือนเดิมบ่ายสามสวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดยปตทสผ
เป็นพลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหวลุมฟ้าท้าทาย
ใครจะคอยดูแลเธอเฝ้าใจไม่เคยตกหล่นมีทุกนาที เหมือนฉัน ใครจะคอยนั่งรับฟัง คำที่เธอต้องการระบายเก็บอยู่ในใจ ทุกวัน เพราะตั้งแต่เธอนั้นจากกันไกล ทุกๆสิ่งก็เปลี่ยนแปลงไป Far away right from the day that we used to ทำให้ฉันรู้สึกสงสัย เมื่อนึกถึงเรื่องราวของเราที่คุ้นเคย เลยอยากถามเธอเป็นอย่างไร right now Are you okay ที่เธอไม่มีฉันอยู่ตรงนั้น โอเคไหมที่ไม่มีฉันดูแลอย่างทุกครั้ง